คนจนเฮลั่น บัตรคนจนเพิ่มเงิน 500 บาท ถาวรอีก 1 ปี พร้อมกับ 7 เงื่อนไขในการรับเงิน 500 บาทนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เปิด 7 เงื่อนไขบัตรคนจนรอบใหม่ คาดคัดคนออกจำนวน 4 ล้านคน ทั้งกลุ่มหางานทำให้ใหม่ได้แล้ว และกลุ่มที่เสียชีวิตไปแล้ว และกลุ่มที่มีรายได้เดิมอยู่แล้ว แต่ว่าคัดผิดพลาดตั้งแต่แรก โดยจะคัดออกจากจำนวน 14 ล้านคน ให้เหลือ 10 ล้านคน ไม่รวมกลุ่มที่จะลงทะเบียนรอบใหม่ โดยกระทรวงการคลังคาดว่าจะเพิ่มวงเงินให้ได้จากเดิมคนละ 200-300 บาท เพิ่มให้เป็นคนละ 400-500 บาท และไม่ต้องเบิกงบเพิ่มเติมแต่อย่างใด แต่จะลดจำนวนคนและใช้งบประมาณเดิมเท่านั้น และถ้าใครที่ต้องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หรือว่ามีคนที่รู้จักต้องการลงทะเบียน พ่อแม่พี่น้องก็สามารถแชร์คลิปนี้ออกไปได้ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆ ได้รับทราบข่าวสาร ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน และสามารถเช็คสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่ โดยเงื่อนไขการสมัครบัตรคนจนรอบใหม่ ก็มีอยู่ 7 เงื่อนไขดังนี้นะคะ 1. ผู้สมัครจะต้องมีสัญชาติไทยและมีอายุ 18 ปีขึ้นไป 2. ผู้สมัครที่ว่างงานหรือมีรายได้ส่วนบุคคล ต้องไม่เกิน 10,000 บาทต่อปีเท่านั้น 3. ผู้สมัครต้องไม่มีทรัพย์สินทางการเงิน เช่น เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส พันธบัตรรัฐบาล และตราสารหนี้ 4. ผู้สมัครถ้ามีทรัพย์สินทางการเงินข้างต้น ต้องมีจำนวนทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 บาทเท่านั้น 5. ผู้สมัครต้องนำรายได้ต่อครัวเรือนนำมาประกอบการพิจารณาด้วย 6. ผู้สมัครคนใดมีรถยนต์จะถูกนำมาประกอบการสมัคร หากมีรถยนต์มากถึง 2 คัน ถือว่าไม่สมควรได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 7. ผู้สมัครที่มีหรือถือบัตรเครดิตอยู่ในมือ จะถูกนำมาพิจารณาประกอบด้วย เพราะตามปกติแล้วบัตรเครดิตนั้น เงื่อนไขของธนาคารแห่งประเทศไทย จะต้องมีรายได้ขั้นต่ำ 15,000 บาทต่อเดือน ซึ่งก็เท่ากับว่ามีรายได้ต่อปีเกิน 100,000 บาทต่อปีอย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่มีบัตรเครดิต โดยเงื่อนไขก็คือ ลดจำนวนคนเพิ่มจำนวนเงิน ซึ่งคาดว่าจะให้เพิ่มอีกเป็นคนละ 400-500 บาท และต้องดูเป็นปีๆไม่ใช่ให้เพิ่มตลอดทุกปี โดยใช้ครั้งแรกเลยปีหน้า ตั้งแต่มีการเปิดรับบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองนะคะ ส่วนสถานที่ในการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นั้นก็มีดังนี้นะคะ ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ ธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศ สำนักงานคลังที่มีอยู่ทั่วประเทศทั้ง 76 จังหวัด สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร 50 เขต และเอกสารสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ก็มีดังนี้นะคะ บัตรประชาชนตัวจริงของผู้ลงทะเบียนแบบสมาร์ทการ์ด สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าบัญชีเงินฝากของผู้ลงทะเบียน สำเนาบัตรประชาชนผู้รับอุปการะถ้ามีนะคะ ใบมอบอำนาจกรณีที่ตนเองมาลงทะเบียนเองไม่ได้ บัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ สำเนาบัตรประจำตัวผู้พิการถ้ามีนะคะ สำเนาเอกสารว่าเป็นเกษตรกรถ้ามีนะคะ และใบรับรองแพทย์นะคะ สำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ดูแล กรณีผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้เท่านั้นนะคะ โดยสำหรับเอกสารและข้อมูลการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ในปี 2564 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ